ดูที่เขือไทยที่เขือด้วย วันนี้เป็นวันที่ 15 ตุลา 2564 ไอ้เครือนี้กี่หวีได้ หวีเดียวสองหวีกี่ลูกห้าลูก หกลูก ลูกใหญ่ลูกใหญ่ เนี่ยลองเทียบได้อะ ลองเทียบ มาดู อันนี้วันนี้คัดให้ลูกค้า สามนอใช่ไหมลิน สามนอคืนนี้คืนนู้นจะไม่ได้ ดูคืนนู้นได้ไม่ได้นะ
ยัง
ก็เครือนู้นมีประมาณเท่าไหร่หกลูก อันนี้สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13ลูกใช่ไหม13ลูก ลองงัดให้ลูกค้าก็ เอาตรงนู้นดีกว่านะ นอนนี้ได้เรื่องไหม ก็ต้องเป็นระบบนอถึงจะดีกล้วยงาช้างอ่ะอันนี้งัดนะวันนี้วันที่ 15 ตุลาคม 2564 ผม pairoj siripun ก็ Facebook pairoj siripun ก็เบอร์โทรก็ 0819293691 ก็เรื่องหมายเลขบัญชีผมก็จะใช้บัญชีของแฟน เอามาถ่ายตรงนี้ก็ได้ ดูนอ อันนี้นอจะใส่เบอร์ M ของเคอรี่ ปลายยอดนอจะตัดให้พอดีกับหลัง ยังไงก็ต้องตัดให้พอดีกับหลัง อันนี้ต้องตัดออกนะนี่นะ ได้ไหม
ได้
เรื่องรากเนี่ย คือว่ากล้วยเนี่ยรากเดินมาอยู่แล้ว หนอนนี้ได้ไหมดินเนี่ย
ได้
ก็ยงโคนต่อเดี๋ยวนอก็ออกอีก นอ
หันมาตรงนี้มั่งก็ได้
ก็นอ มันก็บางทีมันก็มีแบบนี้ก็ลูกค้าก็เดี๋ยวผมจะชุบยาฆ่าหนอนให้ แบบนี้ ปลูกรอดนะไม่ต้องตกใจ ก็เดี๋ยวจะตัดหนอให้พอดีกับหลัง นะเอานอไหนดิ ชี้ดิเอากล้อง ไม่ค่อยเห็น สามนอ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าวันนี้ แล้วก็ เดี๋ยวยงโขนดิ ถ่ายรูปเขือมันกัน ก็ลูกนี้ใหญ่ยาวประมาณ25ได้นะไม้บรรทัดเกือบได้ ลูกใหญ่คัดจัด อันนี้ก็อ่ะนี่ดูใบอันนี้ใบนะ บางคนก็ตกใจว่าด่างไม่ใช่นะคือมันเป็นลายน้ำหมาก เป็นธรรมดาของกล้วยงาช้าง กล้วยหอมทองแล้วก็กล้วยไข่กล้วยเล็บมือนาง จะเป็นสไตล์นี้กล้วยหอมแคะก็เป็น แต่พอนั้นก็หาย มันไม่เหมือนกล้วยเสือพานกล้วยเสือพานจะลายอมตะ โตเป็นต้นแม่หลังใบจะแดง อันนี้ไม่ใช่ด่างนะบอกไว้ก่อนอ่ะดูเลย นี่ก็ส่งลูกค้า สามนอ กำแพงเพชรกับจังหวัดอะไรนี่อีกจังหวัดลืมไปแล้ว ก็ลูก นับทวนอีกที2 3 4 5 6 7ไปก่อน2 4 6 7 8 9 10 11 3ป่ะ
5
ฮะ
10เดี๋ยวก่อน
ลองนับดิโทษทีครับเดี๋ยวขอนับทวนใหม่เพราะว่า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
สี่ลูก ดินรถมาปะ อะไร14ลูกนะ
อืม
ก็เครือนี้14ลูก14ลูกเครือนู้นเท่าไหร่6ลูก ไปดูเครือนู้นดิลูกใหญ่ลูกคัดเต็มที่
ใหญ่มาก
อันนี้เท่ากันเท่ากันอันนี้6ลูก ก็สนใจพันธุ์กล้วยงาช้างก็สามารถคัดได้อีก อันนี้ก็ เฟซจริงตัวจริง แต่ผมไม่มีระบบเก็บเงินปลายทางนะ ระบบโอนเท่านั้น หน่อยังมีอีก สามารถรับออเดอร์ได้เรื่อยๆ ก็ เฟซ pairoj siripun หรือว่าติดต่อเบอร์โทร 0819293691 โอเคครับ สวัสดีครับ